การจำแนกประเภทของภาษีอากรนะคะ การจำแนกประเภทภาษีนะคะ ตามหลักการชำระภาษีจะแบ่งออกเป็นสองประเภทนะคะ ประเภทที่หนึ่งก็คือเป็นภาษีทางตรง ภาษีทางตรงคืออะไร ภาษีทางตรงก็คือกรณีที่ผู้มีเงินได้ไม่ สามารถที่จะผลักภาระภาษีกับบุคคลอื่นได้ เช่น ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ผู้มีเงินได้นะคะ ก็จะต้องเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะคะ ตามที่กฎหมายกำหนด ถ้าเป็นในส่วนของภาษีเงินได้นิติบุคคลก็คือเป็นการประกอบธุรกิจมีกำไร กำไรดังกล่าวก็จะต้องนำมาเสียภาษีนะคะ ภาษีมรดก แล้วก็ภาษีทรัพย์สินเราจะเรียกเก็บจากในส่วนของมูลค่าของทรัพย์สินที่เกิดขึ้นเป็นต้น ตัวถัดมาประเภทที่สองก็คือเป็นภาษีทางอ้อม ภาษีทางอ้อมคืออะไร ก็คือ ผู้เสียภาษีเนี่ยสามารถที่จะผลักภาระภาษีกับบุคคลอื่นได้ เช่น ภาษีมูลค่าเพิ่ม เราเดินเข้าไปซื้อของใน เซเว่นอีเลฟเว่น นะคะ ในส่วนของราคาของสินค้าเราจะต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มไปอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันนี้เราไม่ได้เป็นผู้ประกอบการที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม แต่เราเป็นผู้บริโภคลำดับสุดท้าย เราก็จะต้องมีการชำระในส่วนของภาษีดังกล่าวด้วย ภาษีธุรกิจเฉพาะ ภาษีศุลกากร ภาษีสัมปทานมิตรเป็นต้น ถัดมาเรามาดูในเรื่องของการหลบหนีภาษีอากร การหลีกเลี่ยงภาษีอากร แล้วก็การวางแผนนะคะ ในส่วนของภาษี สามตัวนี้มีความแตกต่างกันยังไง เรามาดูในส่วนของตัวแรกก่อน ก็คือการหลบหนีภาษีอากร การหลบหนีภาษีอากรหมายถึงการไม่เสียภาษีอากร หรือการเสียภาษีอากรน้อยกว่าที่ควรจะเสียตามที่กฎหมายกำหนด ไม่ว่าจะเจตนาเพิกเฉยหรือรู้เท่าไม่ถึงการนะคะ ในกรณีดังกล่าวก็ถือว่าเป็นความผิดตาม บทลงโทษของกฎหมายภาษีอากรก็จะมีทั้งในส่วนของเบี้ยปรับเงินเพิ่มที่เกิดขึ้น ก็ยกตัวอย่างอย่างเช่นไม่ยื่นแบบแสดงรายการเพื่อเสียภาษียื่นแล้วไม่ครบนะคะ ลงบัญชีรายจ่ายสูงกว่าความเป็นจริง อันนี้ถือว่าทำผิดต่อ กฎหมายภาษีอากรก็จะต้องอ่ามีบทลงโทษนะคะ ก็คือในส่วนของถ้าเป็นทางอาญาก็จะเป็นในรูปแบบของอ่าโทษปรับหรือจำคุก แต่ถ้าเป็นทางแพ่งก็จะเป็นในเรื่องของเบี้ยปรับเงินเพิ่มที่เกิดขึ้นนั่นเอง ตัวถัดมาตัวที่สองก็คือเป็นการหลีกเลี่ยงภาษีอากร การหลีกเลี่ยงภาษีอากรหมายถึงอะไร ก็เป็นในกรณีที่การที่ผู้เสียภาษีอาศัยช่องโหว่ของกฎหมาย ข้อคลุมเครือของกฎหมายนะคะ ทำให้ตัวเองเสียภาษีน้อยลงโดยไม่ได้ผิดต่อหลักกฎหมาย อันนี้สามารถที่จะทำได้นะคะ ตัวที่สามเป็นลักษณะของการวางแผนเกี่ยวกับภาษี การวางแผนเกี่ยวกับภาษีคืออะไร ถ้าเราพูดถึงในส่วนของการวางแผนเราก็จะต้องมีความรู้เกี่ยวกับภาษีอากรก่อนนะคะ เวลาที่เราประกอบธุรกิจเราก็จะมีการวางแผนเกี่ยวกับการประกอบธุรกิจของเราการทำธุรกรรมใดๆนะคะ ซึ่งผู้ประกอบการเนี่ยนะคะจะมีวิธีการยังไงทำให้ตัวเองเสียภาษีน้อยลงโดยไม่ผิดต่อหลักกฎหมาย อันนี้ก็ถือว่าเป็นในลักษณะของการวางแผนนะคะ ซึ่งไม่ขัดต่อหลักกฎหมายนั่นเอง ถัดมาเป็นนโยบายเกี่ยวกับภาษีอากร นโยบายเกี่ยวกับภาษีอากรที่ดีก็คือจะต้องตอบสนองนะคะ เป้าหมายทางเศรษฐกิจมีอะไรบ้างนะคะ ซึ่งเป้าหมายทางเศรษฐกิจในส่วนของนโยบายนะคะ เกี่ยวกับภาษีอากรเราจะแบ่งออกเป็น ห้า ส่วนด้วยกัน นะคะ ส่วนแรกเลยก็คือข้อที่หนึ่งก็คือเป็นในเรื่องของการจัดสรรเกี่ยวกับทรัพยากร การจัดสรรเกี่ยวกับทรัพยากรคืออะไร ทุกประเทศนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประเภทที่ประเทศที่พัฒนาแล้ว หรือประเทศที่ยังไม่พัฒนานะคะ ก็จะประสบปัญหาที่ เหมือนกันก็คือเป็นในเรื่องของการขาดแคลนเกี่ยวกับทรัพยากรนะคะ ในส่วนของรัฐบาลเนี่ยจะมีการจัดสรรทรัพยากรยังไงไปสู่ประชาชนทุกคนนะคะ ในเรื่องของประชาชนทุกคนจะต้องมีโอกาสในเรื่องของการใช้ทรัพยากรดังกล่าวอย่างทั่วถึง เพราะฉะนั้นระบบภาษีอากรแล้วก็กฎหมายต่างๆที่เกี่ยวข้องตัวนี้จะเป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยในเรื่องของการควบคุมแล้วก็การส่งเสริมเกี่ยวกับการจัดสรรทรัพยากรดังกล่าว ก็ยกตัวอย่างอย่างเช่น การยกเว้นภาษีอากรหรือการเก็บภาษีอากรในอัตราที่ต่ำกรณีที่เราพูดถึงสินค้าบางประเภทที่เกี่ยวข้องกับการดำรงชีวิตอย่างเช่น อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคแล้วก็ ที่อยู่อาศัยนะคะ ซึ่งเป็นปัจจัยสี่ในการดำรงชีวิตนะคะ รัฐบาลอาจจะเข้ามาควบคุมในเรื่องของการจัดเก็บภาษีที่ต่ำหรือการยกเว้นภาษีอากรบางตัวนั่นเอง แต่ถ้าเป็นในลักษณะของการจัดเก็บภาษีอากรที่เป็นในลักษณะของความฟุ่มเฟือยนะคะ สินค้าบางประเภทอย่างเช่น สุรานะคะ บุหรี่ยาสูบนะคะ รัฐบาลก็จะเก็บในอัตราที่สูง เพราะมองว่าสินค้าดังกล่าวเป็นสินค้าที่มีในลักษณะของความฟุ่มเฟือยแล้วก็ไม่มีความจำเป็นนะคะ ต่อการดำรงชีพ เป็นต้นนะคะ ตัวถัดมาตัวที่สองก็คือเป็นการกระจายรายได้ในส่วนของตัวทรัพย์สิน รายได้แล้วก็ทรัพย์สินเนี่ยจะเป็นตัวที่วัดความมั่งคั่งของสังคม เพราะฉะนั้นรายได้แล้วก็ทรัพย์สินตัวนี้ ถ้าในส่วนของตัวผู้มีเงินได้มีรายได้แล้วก็ทรัพย์สินที่มาก ก็จะมีอำนาจในส่วนของการซื้อที่สูงขึ้น รัฐบาลก็จะจัดเก็บภาษีได้เพิ่มขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นในส่วนของการกระจายรายได้ก็จะเป็นการกระจายรายได้จากภาคเอกชนมาสู่ส่วนของภาครัฐนะคะ ซึ่งในส่วนของการกระจายรายได้แล้วก็ทรัพย์สินก็จะแบ่งออกเป็นในลักษณะของกลุ่มอาชีพนะคะ เขตภูมิภาคตัวเมืองแล้วก็ภาคเศรษฐกิจต่างๆนะคะ รัฐบาลก็จะเข้ามาควบคุมในเรื่องของการเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจของกลุ่มต่างๆนั่นเอง ตัวถัดมาตัวที่สามนะคะก็คือเป็นในส่วนของ การภาษีอากรเป็นการรักษาเสถียรภาพทางเศรษฐกิจ การรักษาเสถียรภาพทางเศรษฐกิจคืออะไร ก็คือกรณีที่รัฐจะเข้ามาควบคุมในส่วนของอ่า นโยบายค่าใช้จ่ายนะคะของประเทศก็คือเป็นในส่วนของการควบคุมเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายที่เป็นของภาคเอกชนนะคะที่ส่งผลกระทบต่อในส่วนของตัวผู้บริโภค ซึ่งในส่วนของการกระทบต่อตัวผู้บริโภคดังกล่าวก็จะมีความแตกต่างกันนะคะขึ้นอยู่กับว่าในส่วนของภาษีที่เกิดขึ้นจากในส่วนของตัวภาคเอกชนเป็นภาษีทางตรงหรือว่าเป็นภาษีทางอ้อมนะคะซึ่งในส่วนของถ้าเป็นในลักษณะของตัวภาษีทางตรงเนี่ยอันนี้เกี่ยวข้องกับประชาชนโดยตรงเลยแต่ถ้าเป็นในกรณีที่เป็นภาษีทางอ้อมตัวนี้ รัฐบาลก็จะเข้ามาควบคุมในเรื่องของราคาของสินค้านะคะแล้วก็ควบคุมในเรื่องของภาวะเงินเฟ้อที่เกิดขึ้นนะคะจากในส่วนของภาษีทางอ้อมที่กระทบต่อในส่วนของค่าใช้จ่ายของประชาชนนั่นเอง ตัวที่สี่นะคะก็คือเป็น ในลักษณะของการส่งเสริมเกี่ยวกับการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ การเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจตัวนี้เราจะดูใน ลักษณะของภาพรวมของผลผลิตรวมของประเทศเนาะนะคะ เราจะพูดถึงในเรื่องของการผลิตสินค้าแล้วก็การให้บริการที่มีจำนวนมากขึ้นแล้วก็สามารถที่จะตอบสนองนะคะกับประชาชนได้อย่างทั่วถึง เพราะฉะนั้นการเพิ่มขึ้นของปริมาณตัวนี้ก็จะอาศัยในเรื่องของการนำเทคโนโลยีนะคะเข้ามาใช้ในส่วนของการพัฒนาเกี่ยวกับสินค้าแล้วก็บริการรวมถึงในเรื่องของการพัฒนาเกี่ยวกับฝีมือแรงงานแล้วก็การนำทรัพยากรดังกล่าวที่เรามีอยู่นะคะใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะในส่วนของอ่า การใช้ทรัพยากรดังกล่าวอันนี้ก็ถือว่าเป็นบทบาทที่สำคัญนะคะแล้วก็ตัวสุดท้ายเลยก็คือการแก้ไขปัญหาดุลการค้าแล้วก็ดุลการชำระ เงินระหว่างประเทศนะคะซึ่งในส่วนของดุลดังกล่าวก็จะหมายถึงการบันทึกเกี่ยวกับรายรับแล้วก็รายจ่ายของประเทศนะคะภายในระยะเวลาก็คือหนึ่งปีถ้าเรามีการรับเงินเข้ามาในประเทศมากกว่ารายจ่ายก็ถือว่าดุลการชำระเงินของเราเป็นบวกแต่ถ้ารายจ่ายออกนอกประเทศของเรามากกว่ารายรับที่เข้าประเทศก็ถือว่าเป็นดุลชำระเงินที่เป็นลบนะคะก็คือเป็นในลักษณะของการขาดดุลเพราะฉะนั้นรัฐก็จะต้องเข้ามาควบคุมนะคะในส่วนของสินค้าและบริการที่เกิดขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นในลักษณะของการรับเข้าหรือการจำหน่ายออกนั่นเอง ถัดมาตัวสุดท้ายนะคะ เรามาดูในส่วนของรายรับแล้วก็รายจ่ายที่เป็นของรัฐบาลว่ารายได้ของรัฐบาลมีอะไรบ้าง รายจ่ายของรัฐบาลมีอะไรบ้างนะคะ จากในส่วนของที่เรารู้แล้วว่าการจัดเก็บภาษีอากรเนี่ยมีความสำคัญต่อรัฐบาลในเรื่องของการนำรายได้นะคะ ดังกล่าวที่เกิดขึ้นมาใช้ในส่วนของกิจกรรมที่เป็นของรัฐ แล้วก็โครงการที่เป็นของรัฐรวมทั้งการบริหารจัดการภายในประเทศนะคะเรามาดูที่ในส่วนของรายรับของรัฐบาลบ้าง รายรับของรัฐบาลเกิดขึ้นจาก รายได้หลักของเรา เราบอกแล้วว่าเป็นรายได้ที่เกิดขึ้นจากการจัดเก็บภาษีอากรนะคะ เป็นรายได้จากรัฐพาณิชย์นะคะ ก็คือกรณีที่รัฐประกอบธุรกิจนะคะอ่ะแล้วก็มีรายได้ รายได้จากการขายสินค้า การให้บริการ แล้วก็ในส่วนของรายได้อื่นๆ ส่วนรายรับที่ไม่ใช่รายได้นะคะ ก็คือเป็นในลักษณะของการกู้ยืมเงิน เรากู้ยืมเงินมาเราก็จะต้องมีการจ่ายดอกเบี้ย แล้วก็กรณีของการนำเงินคงคลังมาใช้นะคะ ก็ถือว่าเป็นรายรับที่ไม่ใช่รายได้ แต่ถ้าเราพูดถึงในส่วนของรายจ่ายที่รัฐบาลจะต้องจ่ายมีอะไรบ้าง มีเยอะแยะมากมาย เรามาดูซิว่ามีอะไรบ้างนะคะ หนึ่งเลยนะคะ ก็คือเป็นในส่วนของด้านเศรษฐกิจนะคะ ตัวที่สองก็คือในเรื่องของด้านการศึกษา การศึกษาไม่ว่าจะเป็นในลักษณะของการให้ทุนการศึกษานะคะ หรือกรณีของการ ส่งเสริมนะคะ ในส่วนของสถานศึกษานะคะ ที่เป็นในส่วนของตัวภาครัฐด้วยนะคะ งบอุดหนุนต่างๆที่เป็นในเรื่องของด้านการศึกษาก็จะอยู่ในส่วนของรายจ่ายของรัฐบาล ด้านการสาธารณสุขก็คือในเรื่องของการรักษาพยาบาลนะคะ ก็ยกตัวอย่างอย่างเช่นนะคะ เรามีในส่วนของสถานการณ์โควิด เราก็มีในส่วนของรายจ่ายที่เกี่ยวกับสาธารณสุขที่เพิ่มขึ้นก็คือเป็นในเรื่องของการซื้อวัคซีนนะคะ แล้วก็ยารักษาโรคนั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวถัดมาก็คือเป็นด้านสาธารณูปโภค ด้านสาธารณูปโภคที่สำคัญของเราเลยก็คือเป็นในเรื่องของ การสร้างถนนหนทางสิ่งสาธารณูปโภค สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะคะ ให้กับประชาชน ด้านวิทยาศาสตร์แล้วก็เทคโนโลยีก็คือเป็นในเรื่องของด้านการวิจัยการพัฒนานะคะ ที่รัฐเข้ามาส่งเสริมนะคะ ซึ่งถ้าเป็นด้านวิทยาศาสตร์แล้วก็ด้านเทคโนโลยีตัวนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการส่งเสริมในเรื่องของการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจเข้าไปด้วยนะคะ ตัวถัดมาก็คือเป็นด้านการป้องกันประเทศนะคะ ก็คือการรักษาความมั่นคงของประเทศนะคะ ด้านการรักษาความสงบภายใน อันนี้ก็ถือเป็นรายจ่ายของรัฐบาลนะคะ รวมทั้งในเรื่องของรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับการบริหารงานทั่วไปของกิจกรรมของโครงการที่เป็นของรัฐนะคะ การชำระเงินกู้ยืมนะคะ ด้านการสังคมสงเคราะห์นะคะ ด้านเคหะชุมชนที่อยู่อาศัยนะคะ ให้กับในส่วนของประชาชนนะคะ ด้านการทำนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรม แล้วก็ด้านอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมที่เป็นของรัฐนะคะ หลังจากที่เรามีความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับภาษีอากรแล้วนะคะ เราก็จะรู้ว่าภาษีอากรดังกล่าวเป็นสิ่งที่รัฐบาลเรียกเก็บจากประชาชนในลักษณะของการบังคับเก็บนะคะ ซึ่งในส่วนของการบังคับเก็บ ตามวัตถุประสงค์ของการจัดเก็บภาษีก็คือเป็นการหารายได้เข้าสู่รัฐ เพื่อรัฐจะนำรายได้ดังกล่าวมา ใช้จ่ายนะคะ ในส่วนของกิจการของรัฐเพื่อให้รัฐบรรลุ วัตถุประสงค์หรือเป้าหมายที่กำหนดนะคะ ส่วนของอาจารย์นะคะก็ จบเพียงเท่านี้นะคะ ก็คือในส่วนของความรู้เกี่ยวกับภาษีอากร ในส่วนของอาจารย์อาจารย์จิตสุภางก็จบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ